เดี๋ยวผมจะขอตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นร้อยตำรวจโทสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าถามน้องเซเว่นแล้วว่ารถคันนี้เป็นรถตำรวจนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ขอโทษนะแป๊บนึง สวัสดีครับหมวดครับ สอบถามผู้หมวดนิดนึง
ว่า
ผู้หมวดบุญธรรม นะครับ
ครับ
ผู้หมวดอยู่โรงพักไหนครับ
อยู่ภูสิงห์ครับ
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่โรงพักภูสิงห์ครับ
โรงพักภูสิงห์
ครับ
นะแล้วแล้วผู้หมวดมาตรวจงานหรือว่ายังไง
ผมมาผมรับผิดชอบอยู่ที่เขตตำบลละลมเมืองห้วยตะมอนครับสายตรวจ
ที่ไหนนะ
อยู่ที่สายตรวจตำบลละลมเมืองห้วยตะมอนนะครับ
ห้วยตะมอน
ครับ
ผมถามหมวดหน่อยว่า
อ่า
หมวดขี่รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาเนี่ย
บอก
ไม่กลัวตำรวจจับเหรอ
ก็ไม่ไม่แต่ผมไม่ขอไม่ตอบผมไม่ตอบนะครับเพราะว่ารถ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอ
ไม่ใช่ผมผมผมต้องถามหมวดอ่ะ
ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกไม่ท่านนี้
ฮะ
ไม่หรอกพี่เดี๋ยวขออนุญาตนะผมเพราะผมบอกตัวตอนนี้
ฮะ
ออกตัวรายที่อยู่
ไม่ใช่ออกตรวจ
อืม
ออกตรวจแล้วหมวด หมวดมาแวะเซเว่นน่ะ ชาวบ้านเขาเห็น
ไม่ก็นี่ไม่เป็นไรหรอกครับนี่
มันไม่เป็นไรยังไงอ่ะ หมวดขี่รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอ่ะผมสงสัย
ไม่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  ไม่หรอก
ฮะ
เดี๋ยวว่าจะออกตัวนะครับ
ตรวจไหนเป็นตรวจไหน
ผม
เขาให้ทำผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาบอกว่าต้องทำเป็นตัวอย่างให้กับประชาชน
อยู่เข้ามาอยู่เข้ามา
ผู้หมวดอย่างนี้มันก็เอาเปรียบประชาชนเนี่ยประชาชนเขาไม่ใส่หมวกเขาถูกจับแล้วหมวดหมวดจะไม่ถูกจับเหรอ ฮะ ทำเป็นตัวอย่างประชาชนเนี่ย ไม่ได้อ่ะ เป็นตำรวจแล้วมาขี่รถแผ่นป้ายทะเบียนก็ไม่ติด ใช่ไหม พี่เห็นด้วยไหม
ครับครับเห็นด้วย
<laughs> เออเพราะว่าตำรวจเขามันต้องทำเป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้าน ที่พี่ไม่รัดเข็มขัดพี่ยังโดนจับใช่ไหม
ยังโดนจับครับ
โอ้ใส่เสื้อเสรีด้วย
ครับผมเพิ่งมา
เพิ่งมาใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม
ครับผม
เออพอถามเรื่องถามเรื่องรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนี้เลย
หนีเลย หนี
ประเทศไทยตำรวจทำอะไรก็ถูกนะ
ครับผม
<laughs> เออจริงๆเลย นะที่ชาวบ้านนี่จับเอาจับเอา เดี๋ยวจะถามใบขับขี่แล้วนะ <laughs> นะ ไปเลย นี่แหละตำรวจประเทศไทยทำอะไรก็ไม่เกรงใจชาวบ้านเขา นะชาวบ้านชาวช่องนี่ถูกจับ <laughs> หนีครับพี่น้อง <laughs> ผมเดี๋ยวจะหาว่าผมกวนตีนเขาไม่ได้กวน แต่มันสงสัยอ่ะ เออพอถามน้องที่เซเว่นแล้วบอกว่ารถตำรวจ ร้อยตำรวจโทด้วย งามไส้ เออ มันเป็นไปได้ยังไง นี่แหละสิทธิพิเศษสภ.ภูสิงห์ใช่ไหม <laughs> นี่ ต้องไล่ถามแล้วไล่ตรวจใบขับขี่ตำรวจแล้วไม่มีใบขับขี่ก็ต้องไม่ขี่ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนก็ต้องโดนใบสั่งอ่ะหรือไม่งั้นก็ต้องทำหนังสือรายงานผู้บังคับบัญชา โอเคพี่น้องคลิปสั้นๆแต่ได้ใจความรักและคิดถึงทุกท่านเหมือนเดิมขอบคุณครับ